เอาเมื่อกี้กูยิงไปแล้วอ่ะทำไมไม่โดนอ่ะ เดี๋ยว ว่าสบาย เอาขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเกมเมอร์และชาวเมืองแก้วนะฮะวันนี้พวกผมTodCoojคนเดิมนะครับผมวันนี้จะเล่น มินิเกม Murder ในเซิร์ฟเซ็กซินกันผมไม่ต้องใช้ ID แท้นะฮะเดี๋ยวผมให้ IP ไว้ใต้ล่างคลิปนะผมโอเคนะฮะ เป็นเซิร์ฟฟรีเซิร์ฟแรกนะฮะของประเทศไทยที่มี Murder นะผมที่บอกวะเออน่าใช่มั้งเอาปึ๊บ โอเคครับผมน่าเป็นเซิร์ฟแรกของประเทศไทยที่มีหรือเปล่าไม่รู้นะฮะแต่ให้รู้กูเล่นอยู่นะฮะเซิร์ฟนี้อาจจะเน่าหน่อยนะฮะเพราะว่าแอดตินชักว่าวใส่คีย์บอร์ดนะฮะ เขาชักว่าวของมันไม่รู้นะฮะไม่คิดถึงเด็กๆที่จะเล่นเซิร์ฟบ้างเลยนะฮะ คอมเขาพังไปเครื่องหนึ่งนะครับพอคอมเปิดเซิร์ฟเขาต้องย้ายเครื่องใหม่ฮะแล้วเครื่องนี้เขาเล่นเกมอะมันก็เลยรับหนักกูมโนแล้วไอ้เหี้ย โอเคครับผม โอเค ทำมาเล่นกันนะฮะถ้าอยากได้ผมอยากเป็นผู้ร้าย
มึงต้องบอกว่าอยากเป็นคนฆ่า
โอ้ ผู้ร้าย เฮ้ยได้เป็นผู้ดีผู้รอดชีวิตผู้ดีไอ้เหี้ย
นั่นมันชาวบ้าน
เอ้ยมึงไปก่อนดิกูเองกูรับบทเอง ด่านนี้กูหาทองแม่งยากมากเลยสัตว์ พอจะเก็บได้2 นาทียังไม่เจอเลยเจ๊แค่โอ้โอ้ยเอาสัตว์โอ้ยเอาเซิร์ฟอาจจะเน่านะขออภัยจริงๆนะผมบอกแล้วแอสเซนชักว่าใส่คีย์บอร์ดนะฮะแล้วมันไปโดนคอมนิดนึง
กูว่าไม่ใช่มึงหาไม่เจอหรอกคนอื่นเขาเก็บไปจนมึงเดินไปเก็บไม่ทันมากกว่า
เออกูว่างก็แหละ เอามันจะมาโอ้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 ยสัตว์เซิร์ฟเน่าอีกแล้วฮะ เซิร์ฟเน่าวะเซิร์ฟเน่าไม่เป็นไร
เออ
เราไม่ถือสาผมไม่ถือสาไม่ให้เล่นก็ดีแค่ไหนแล้วเซิร์ฟไม่ดีไม่ใช้เซิร์ฟไม่ดีแท้แน่
คือถ้ามึงใช้คำช่วยใช้คำอย่าเกิน15ได้ไหม
ทำไมวะ
ใช้คำจำกัดอายุหน่อยเพราะว่าทาง YouTube ส่วนใหญ่เด็กดูมากกว่าผู้ใหญ่นะ
หนูแล้วโอ้โหเด็กกูช่องเยอะมากเยอะคน ทุกพี่ <sighs> โอเค
เยอะแต่มันก็ยังสัปดนอยู่ไม่มันก็ยังสัปดนไม่เคยเปลี่ยน
ก็เด็กมันชอบอ่ะให้กูทำไง เด็กมันต้องติดกูไป
แต่สัปดนไม่ว่าแต่คือสัปดนให้มันมี
เอ้า
limit หน่อย
ชนะแล้วอะไรอ่ะโอ้ไม่ต้องทำอะไรเลยอะไรวะหูง่ายอ่ะอะไรอ่ะจะชิวๆอ่ะโอ้โห
เชอรีฟคงยิงตายไปแล้วอ่ะ
เออเยอะนักเซิร์ฟคงจะแดกตูดตายเลยฮะแล้วเคครับผมเล่นอีกนะฮะ เพราะว่าไอ้เหี้ยใครก็มาขายแถวนี้เนี่ยโอเคครับผม ปั๊บเอาปั๊บดิ ได้ยินไหม อะไรเข้าตูดลงมาดุงอะไรเข้าสืบสากคนได้ตาอะไรอย่างแหละกูพูดมั่วเลย
ฮะอะไรนะ
ไอ้ผม2 นาทีผ่านไปฮะไวมันก็หอกนะฮะ อยู่กับเราก็เอาแต่ใจ
เฮ้ยเคยดูซอนคาร์บอะไรไหมถามแค่เนี้ย
เฮ้ยแบบเก็บก่อนมึงอย่าเพิ่งพูดวัดคลิปดูเราค่อยคุยกันเรื่องนี้
โอเค
ครับผม โอเคครับ ก็จะได้รีสตาร์สองอะอยากเป็นผู้ร้ายจังอะ งอนพิเศษแล้ว
กูบอกเลยนะว่าไม่ใช่ผู้ร้ายนักฆ่า
นั่นแหละมันเขียนว่าฆาตกร เสิร์ฟดีนะ5 4 3 2 1ทำไมมันขึ้น4ยากจังวะเฮ้ย โอ้โหพอขึ้น4ได้โอ้โหรีเลย์มาก2 1ผู้ร้ายปิ้ง ผมว่ากูที่เป็นผู้เชียวอีกแล้วเราก็ต้องมาสืบกันฮะสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนอะสไปเดอร์แมนไม่เกี่ยวไอ้เหี้ยผิดละผิดละผิดซีนละมาผิดซีนละปึ๊บ ตึงตึงตื้อดื้อดึงตึงตื้อดื้อดึงตึงอ้าวตกใจ โอ้อันนี้จะเป็นคนเดย์ใช่ไหม คนเดย์ ทั้งแม่โอเคครับผม ก็ต้องห้าหนูครับผมโอ้เอาปัสสาวะโอ้โหชิตผมแหลกเจ๊แพ้เลยใครนะฮะ ก็ต้องมาสืบหากันฮะผมว่า ไอ้นี่ต้องเป็น พอดูจากหลักฐานแล้ว ไม่มีอะไรเลย <laughs> ขอโทษมันมั่วไปแล้วเฮ้ย ผมว่า ไอ้นี่ต้องเป็นแน่นอน ไม่ใช่ผมให้100 ทูเลยล้อเล่น <laughs> โอ้โห ยอด เอ้ยเอ้ยเอ้ย โหผ่านไปหลายวิมากกูได้มา3ก้อนจะแค่ หรูให้กูมากเลยแบบพอเตอร์สไตล์นี่ CSGO ก็มาเว้ยสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนอะสไปอ้าวโอ้โหอีกแล้ว โอเค เฮ้ยทำไมมันติดกัน2ตัวฟึบไอ้นี่มึงยืนทำมึงยืนเลยเนี่ย คุณครับคุณทำอะไรครับอ้อยอ้อยเอาอุ้ยเอาไอ้สัสเอ้ยมีคำว่าแหลกแหลกแหลกเขามีแต่ขวดขวด อ้าว ชนะอีกแล้ว โอ้ย ไม่ทำอะไรเลย โอ้โห ชนะแบบไม่ต้องตีแล้วเอสเคต้องยิงด้วยทำไมกูเก่งจัง โอ้โหเรโด
เก่งหรือว่า sheriff หรือว่าคนอื่นเขาเล่นกันได้แท้ๆแต่ว่ามึงอะเดินวนไปวนมาจนหาไม่เจอมากกว่า
ไอ้ทีนี้ก็แย่งซีนกูตลอดเลยไอ้สัตว์เลวมึงอะ ปึ๊บกูเข้าดิแล้ว
กินอะไรอ่ะคือกูอยากแดงอ่ะ
เลวมึงไม่ไปสัตว์ เติบโอเคนะครับก็ตาที่3ฮะโอ้โหกูนี่เหมือนคนหล่ออ่ะ
รอบสามเว้ยไม่ใช่ตาสาม
นั่นแหละ
ปกติเขาเล่นกันเป็นรอบ
โอ้โหไอ้สัตว์เอ้ยผิดตลอดกูทำอะไรกูก็ผิดอีเหี้ยไม่ได้พูดอะไรสัตว์เลย
มึงก็ช่วยใช้คำให้ถูกหน่อยดิไอ้สัส
โอเคครับก็คือมาถึงรอบที่3นะครับใช่ปะวะใช่โอเคฮะถึงรอบที่3ก่อนนะฮะโอเคเฮ้ย อีเอาดิครับ เจอคนไม่ดังเลยฮะ แหมผมก็ฝากกดติดตาม subscribe และแชร์ด้วยนะครับผมอย่าลืมมาช่องผมนะจะ700แล้วนะจะ700แล้วนะโอเคจะ700แล้วนะฮะโอเคครับผม แค่เลิกสักทีเถอะขอร้องไอ้จ้า เอ้ยเอ้ยมึงดูโหมึงทำอะไรอะ ถ้าเซิร์ฟ lag ก็ขออภัยฮะไม่ใช่เซิร์ฟผมนะแต่ไม่ให้เล่นก็บุญแล้วฮะ คนไทยทำงี้ได้มาเถอะครับผมเวลาเซิร์ฟผมกากเลยอะโถโถ
อย่างน้อยก็ไม่ดีอย่างน้อยก็ไม่ใช่เซิร์ฟพีแท้ก็แล้วกัน
เออใช่ใช่พูดถูกไม่ให้พวกมึงเล่นกันอีกแค่ไหนแล้วสอง
ใช่
โอ้ยกูว่าเขาทำเขาต้องฟังภาษาอังกฤษแน่นอน เพราะว่าประเทศไทยไม่มีสอนหรอกมั้งอย่างเงี้ย
ไหนวะ เอ้ามันจะไปมีได้ยังไงวะก็ murder คนที่ทำมันมี
ไอคนที่ทำเป็นนี่มันต้องเก่งภาษาอังกฤษ
ก็เป็นพวกอ่านภาษาอังกฤษไม่ก็มานั่ง ไม่รู้ว่าทำยังไงกับดูคำสั่งแล้วก็มานั่งทำตามเท่านั้นแหละ
โอเคมึงเงียบๆไปก่อนกูพูดเองกูพูดเองไม่ต้องแย่งเซนกู โอเคครับ
มึงอธิบายทีไรไม่เคยออกมาดีทุกที
สาระมีช่องกูอะ
มีสาระตรงไหนว่ามีแต่ความไร้สาระกับความกวนความกับความฮาเอากวนตีน
ได้เป็นผู้สืบสอบอับชิดบู โอเคผมได้เป็นโอ้ยถ้ากูตายนี่กูร้องไห้เลยนะผมได้เป็นนักสืบเจ็ดเคโคตวยก็มา ฮ่าฮ่าฮ่านักสืบโคตวย ความจริงไม่เพียงเท่านั้นลาก่อนเพื่อนปั๊บยิงผิดกูรอเล่นกูขู่เว้ย ฮ่า นายสกูได้เป็นนักกีเฮ้ยชิบเจอทอง ถ้าใครตายบอกกูได้เดี๋ยวไปสืบให้เอ้ยจุ๊บ กูวิ่งหนีก็วิ่งหนีเอ้ยปั๊บ ตามกูทำไมตามกูมาทำไมตามกูมาทำไม
ก็ยิงสิครับรออะไร
เอ้ยอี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 มึงต้องใส่มากอีโอเคไหมคะกูมึงไม่เป็นแน่นอนกูรับประกันเลย ถ้ามึงเป็นนี่กูงอนเลย โอเค
ถ้าเป็นใครโดนหักหลังสุดๆแค่นั้นแหละ
ถ้ามึง
อี
ยืนใกล้ๆกูขนาดนี้แล้วมึงไม่ฟันกูนะถ้ามึงเป็นกูก็ไม่รู้จะว่าไงละ โอ้ยโอ้ย อ่าฮะ
แต่ปกติ ใครเขาจะให้ sheriff รู้ได้ง่ายๆว่าแบบคือแอบหา
ไอ้
sheriff เป็น sheriff คือใคร
ไอ้ไอ้ไอ้ทำไมมันไม่ยิงกู เฮ้ย อะไรอ่ะ มันต้องง้างให้สุดด้วยเหรอ โอ้กูง้างไม่สุดแล้วมันก็ยิงไม่ออกอ่ะอะไรอ่ะเซิร์ฟก็ lag ด้วยยิงไม่โดนอ่ะโอ้โหอะไรวะเข้ามาใกล้กูแม่งไม่ถึงคืบเลยอ่ะ โอ้โห ประมาณ5 นิ้วอะเข้ามาใกล้กูอะโอ้โหสัตว์เอ้ยเหี้ยงอน
เสร็จแล้วก็มันก็จบแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ ใครจะไปอัดเป็นชั่วโมงลงอะไรสัตว์ได้ ไม่มีใครดูหรอก
ปกติไหมครับพออัดกันไม่เกิน30 นาทีนะถ้าไม่ใช่คลิปที่มันอะไรหนักหนาเขาก็ไม่อัดเกิน30 นาทีกัน
เมื่อกี้แม่งฟันต่อหน้าต่อตากูเลยเอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วโอ้โหโอ้โหถือดาบรอด้วยเอ็ดเค ไฟเซิร์ฟ lag ดีโถเซิร์ฟ lag ฟันกูไม่โดนหรอก ใครจะเป็นผู้ร้ายกูว่าลำบากสุดแล้ว เซิร์ฟแม่ง lag แล้วมันฟันยากแล้ว
กูว่าคนที่ยิงธนูน่าจะอันตรายกว่าเยอะเลย
โอ้ ผมเป็นหิน
ต้องบอกว่าคือจริงๆถ้าใช้ดาบอ่ะคือฟันโดนถ้าความแตกก็ไม่เป็นไรเว้ยยังไงแค่ฟันโดนแล้ววิ่งหนี หนีแค่นั้นก็โอเคแล้ว
ทำไมแม่งต้องทำอย่างนี้ด้วยโอเคบอม กติการง่วงชั่วขณะนะครับ
มึงอย่าบอกว่าเกิดการง่วงชั่วขณะเลยไอ้สัตว์ก็เมื่อคืนเรานอนกันกี่โมงอ่ะ
แต่มันก็สักตื่นเร็วด้วยอ๋อเอาแหละกูเมื่อวานกูนอนตี 2อ่ะ แล้วกูว่าร้องเพลงไก่เม็ดจนแบบ
เออ
จนกูจะตายห่าอยู่แล้ว โอเคนะครับผมโอเคนะคลิปนี้ไม่จบไปเพียงเท่านี้รอก่อนรอให้ชนะก่อนนะถ้าตอนนี้ไม่ชนะกูงอนเลยอะดิโถไม่ทำเลย EP เดียวพอโถ
ต้องบอกว่าถ้าตอนนี้ไม่ชนะเดี๋ยวไปล่มจมเซิร์ฟแป๊บ
เออ ยิงเซิร์ฟแป้งเลยยิงไม่ได้หรอกแค่เซิร์ฟมันถึกเกิน
ไม่อะอันนี้คือไม่ใช่ว่าโทษแอดมินนะแต่คือเซิร์ฟมันโคโลกับ plugin มันเยอะเกินไปอ่ะโคโลรับไม่ค่อยไหวเท่าไหร่นะเซิร์ฟมันเลยกระตุกชิบหาย
ไม่ใช่หรอกเน็ตเขากากเขาบอกเขาเคยบอกในคลิปอยู่เน็ตเน่า ถ้าเน็ตเน่าเขาเซิร์ฟเขาจะ lag
คือไอ้พวกเน็ตบ้านไปเล่นบางคนที่แม่งไม่เน็ตไม่แย่แม่งเล่นแล้วกระตุกเลย
เออมึงแป๊บมึงเป็นพูดแต่กูเด็กเขารำคาญเสียงมึงไอ้เหี้ยเสียงมึงมาปวนประสาทด้วย
แทนที่จะบอกว่ากดประสาทมึงอะไรทำนิสัยกดส้นตีน
มึงนั่นแหละ จะไฟปะล่ะ
มึงอ่ะ
จะไฟอ่ะ รู้ได้ว่าใครอาจารย์มึง
อ้าวโทษทีมึงไม่ใช่อาจารย์กู
กูคืออาจารย์คงอาจารย์เสียง กูคือนักสืบโคตวย
ต้องบอกว่าอาจารย์โคตวย
โอ้ยยะ อาจารย์ควยโต
<laughs> นี่จะเล่นอีกนะ
โอ้โหมันตามหลังกูมาแล้วไอ้ผู้เป็นผู้ร้ายอ่ะ กูต้องหาอีกอันนึงอะถึงจะครบแล้วน่ะ กูจะได้ธนูนะเนี่ยอีกเดียวเองอันเดียวอะให้กูเถอะ ผมมันตามกูมาอันเดียวเลย เพื่อนขอโทษนะที่กูต้องรอมาหาพวกมึง ลาก่อนเว้ยเซโยละเลอะเซโยละละแหละ กูต้องการทองอันเดียวจะครบแล้วอีกนิดเดียว
แต่จะว่าไปถ้าเกิดเขามีมินิเกมเพิ่มขึ้นมามันก็ต้องโหลด
นั่นแหละ
plugin เพิ่มเติมสำหรับมินิเกมนั้นด้วยนะเพราะ plugin บางอย่างมันต้องโหลดเพิ่มเติม คือรู้ไหมเนี่ย
เอาเมื่อกี้กูยิงไปแล้วอ่ะทำไมไม่โดนอ่ะ เดี๋ยว ว่าสมัยกูตายเลยทำไมยิงไม่โดนโหกูเล็งตรงตัวมันแล้ว สัตว์ แป้คลิปนี้จะเป็นเพียงเท่านี้สัตว์ที่แม่งหัวเรานั้นต้องความมันโอเคครับผม กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวที่แม่ครับลาไปนี้ใครชอบไปกดตามสำคัญและแชร์นะฮะ โอเคครับผม700 subscribe จะแจกดีแท้ผมโอเคไปก่อนนะคลิปนี้ลาก่อนนะสวัสดีครับ
แล้วก็อย่าลืมกระทืบไลค์ด้วยนะ
เดี๋ยวไลฟ์มันเขาจะไม่คนกระทืบพี่กูเด้อ
Come selector.